สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับรายการสนามเดินเล่นกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้แนะนำสถานที่เที่ยวไหน เราจะมีของรางวัลมาแจกค่ะ รางวัลเบี้ยบ้ายรายทางมาแจกรางวัลให้กับบุคคลที่เข้าร่วมกิจกรรม บอกรักให้โลกรู้นะคะ
รู้ไหมว่ามันดียังไง
และรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด
รู้ไหมว่าชีวิตเก่า
ของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไร
ๆรู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ
รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง
รู้ไหมการที่ได้เจอเธอ
นั้นจึงยิ่งใหญ่สักเท่าไร เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ
ใครเป็นเจ้าของคลิปบอกรักคลิปนี้ ติดต่อมาได้ที่ไลน์นี้นะคะ รับที่นั่งตั๋วหนังฮันนีมูนซีทหนึ่งคู่ไปเลยค่ะ อย่าลืมติดต่อมานะคะ เร็วๆ เรารออยู่